เราถึงเยาวราชแล้วค่ะ อันนี้เป็นคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะสุดเลยเนาะว่าหยุดแข่งเพราะอะไรครับ แล้วจะกลับมาแข่งอีกไหมครับ พี่ตี้กับพี่ลี่มี baby ตอนอายุประมาณไหนคะกี่คน เราเคยอยากต่อยกันจริงๆบ้างไหมคะ
สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมลี่ครับ แล้วก็
พี่เองค่ะ มุมกล้องแบบว่าคุณลุงอีกแล้ว
วันนี้เราจะไปไหนกัน
วันนี้นะคะ ทุกคนเราจะไปเยาวราชกันก็คือตอนนี้เรากลับมาทำ YouTube แล้วนะคะ หลังจากที่เราหายไปเนิ่นนาน เพราะว่าก็คือลี่มันไม่ว่างทุกคน
ครับผม นั่นแหละครับ ผมก็เป็นแพ้รับบาปเหมือนเดิม นี้เราจะไปทำ Q แอนด์ เอ แล้วก็จะพาไปกินของกินกัน
ใช่ วันนี้นะคะ เราก็จะมาตอบคำถามที่ทุกคนอยากรู้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวไปเที่ยวด้วยกันเลย ก็ระหว่างที่เราแบบเดินทางนะคะ ทุกคนก็เดี๋ยวเราจะมาเริ่มตอบ Q แอนด์ เอ กันเลย เดี๋ยวให้ลี่เป็นคนเลือกคำถาม อ่ะเธอ
ได้เลย อยากรู้จุดเริ่มต้นของความรักของเราค่ะ ว่าไงน้องนัทตอบว่าไงดี
จุดเริ่มต้นเหรอคะ จุดเริ่มต้นก็คือเราเป็นคนสวย คนสวยที่ผู้ชายมาจีบค่ะ
โอ้ พอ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 จุดเริ่มต้นนะครับ ก็นัตตี้มาจีบผมนะครับ
โอ๊ยพูดออกมาได้ไม่อายโลกอายฟ้าอายดินเนาะ
ก็เริ่มต้นก็เห็นคลิปของเขาก่อนคลิปที่เขาสมัครมาเป็นพิธีกรนะ ก็เขาก็แนะนำตัวแล้วก็บอกว่าตัวเองเหมือนอลิสร้องเพลงเพราะยังจำได้อยู่เลย
นัตตี้คิดว่าตัวเองนะคะ เหมือนอลิสค่ะ
<laughs>
มันเพิ่งดูคลิปทุกคน
เพิ่งดูคลิปแล้วก็จำได้
อ่าแล้วไงต่อ
ครับไป follow ไอ จี ครับ แล้วก็ทัก ดี เอ็ม ไปบอกว่าเราเป็น เอฟ ซี เขานะครับ ก็ชื่นชอบครับ
ก็บอกว่าไม่อยากมีแฟนค่ะ เพราะว่าถ้ามีแฟนเราไม่มีเวลางงสุดๆ นั่นแหละค่ะคือจุดเริ่มต้น แล้วทำไมเธอชอบเขาอ่ะ
เห็นทำตัวติงตอง
เธอก็ติ๊งต้องเหมือนกันแหละ
เธอแหละตัวติงตองเลย
ตัวติ๊งต้องเลยบอกให้
โอ้เดี๋ยวเราถึงเยาวราชแล้วก็เราจะมาตอบคำถามต่อไปกันนะครับ
อีกชั่วโมงหนึ่งอะรอ
ครับรอก่อนนะ มาถึงเราเนี่ยแหละรอก่อน ไปแล้ว
ถึงแล้ว ทำอะไรเธอ
ผูกเชือกรองเท้าให้
โอ้ยจบแล้วแน่นยังข้างนี้แน่นยัง
เฮ้ยใช้เป็นคนใช้เลย
ฉันคนใช้อะไรล่ะเราถึงเยาวราชแล้วค่ะ คนก็ยังไม่ได้แบบว่าเยอะมากนะคะ ได้อยู่ แต่ก็เยอะไหมก็เยอะอยู่
ไม่เยอะก็แย่แล้ว
ฝนตกนิดๆอุ้ยเขาของกินเต็มเลย
จริงครับ
<laughs> ตื่นเต้น ปกติก็คือลี่ไม่ค่อยพามานะคะ ทุกคนเพราะว่าลี่ไม่ชอบที่ที่แบบมีคนเยอะๆนะคะลี่ก็เลยจะไม่ค่อยพามา ตัวเขาเป็นเอาหมวยดีไหม
ได้ครับ ไม่ดีอ่ะ ไปดีกว่า ไม่ให้ไม่ให้กินกิน
ไม่เดี๋ยวต้องมากินอันนี้ กินไอติม
ไม่ให้กิน
เธออย่าทำเหมือนลักพาตัวเขา จับอะไรขนาดนั้นน่ะ
ไม่ได้หรอก
โอ้โห เหมือนลักพาตัวอะโอ้ยเร็วจะเดินดีๆ
ไม่เอาไม่ให้ เออออกกำลังกาย
เขาเหนื่อยแล้วอ่ะ
อย่าเลย
ไม่เขาเหนื่อยจริง
ไม่เอาอดทน ก็วันนี้เราก็จะมาแกล้งนัตตี้กันนะครับมีเงินห้าร้อยบาทมาดูกันว่า เราจะมาดูกันว่า เรามีเงินห้าร้อยบาทนัตตี้ผมและตากล้องจะกินอะไรกันได้บ้าง ไปครับ เดี๋ยววันนี้มีงบให้แค่ห้าร้อยนะ
ห้าร้อยอะไรก่อนโอ้โหให้โคตรน้อยเลยมันจะไปพอได้ไงกินสามคนบ้าเปล่า
ก็ใช้ประหยัดประหยัดสิ
โอ๊ยกลับไปกินแถวบ้านเท่านั้นน่ะโอ้โหไม่ต้องมาถึงนี่ก็ได้น้ำมันก็หมดแล้วห้าร้อยอ่ะ เราตามหาร้านที่เราจะมากินนะคะทุกคนซึ่งเราหาไม่เจอตอนเนี้ยแล้วตีเขาร้อนมาก
ก็อยู่ติดกับร้านข้าวต้มไป
เขาไม่ตื่นเต้นแล้วอ่ะ
ไม่เป็นไรเธออดทน แต่หามันเป็นอีก feel นึงอีกดูดิสนุกจะตาย
อ่ะนี่คือร้านที่เราจะมากินนะคะทุกคน ว้าว ก็คือร้านนี้นะคะเป็นร้านที่เราอะทำการ ไม่ใช่เราสิตี้ทำการค้นหามานะคะ
เขา survey มาหมดแล้ว
ไม่เขาเป็นคนหาตี้เป็นคนทำการหานะคะทุกคนว่าร้านเนี้ยคืออร่อยต้องมา
จดเองอ่ะ
สิ่งที่เราจะสั่งก็คือน้ำตกคอหมูย่างแล้วก็
ซอยจุ
ซอยจูเธอกินเลย เฮ้ไทย ใส่ชุดน่ารักจังเลย เฮ้ไทยเอ้ย สุดหล่อ
สุดยอด
เฮ้ไทยชื่อน่ารักจังเลยก็คือระหว่างเรารออาหารนะคะทุกคนเดี๋ยวตอนนี้เราจะมาตอบ Q แอนด์ เอ นะคะก็คือมีคนถามว่าหลังจากนี้เนี่ยเราจะเปิดกิจการอะไรเป็นของตัวเองไหมหรือว่าแบบเราจะเปิดร้านขายขนมหรือเปล่า แต่ร้านเงียบดีเนาะ
คนแปลก
คุยกันได้นะคะ รู้สึกกดดันเลย
หลักๆตอนนี้เราก็มีประมาณสามช่องทางเนาะรายได้ก็คือหนึ่งเลยคือรายได้หลักของเราคือ
อืม
TikTok
ใช่ค่ะ
สองก็คือมีสกินแคร์มีน้ำตบ
อืม
กับครีม
ครับผม
ครับรายได้ที่สามก็คือน่าจะเป็นของ YouTube ที่เราเพิ่งกลับมาทำนะครับ
ใช่ คือ YouTube เนี่ยเป็นอะไรที่เราเลิกทำไปนานแล้วนะคะเพราะว่าเหมือนก่อนหน้านี้เราไม่ได้แบบมีเวลา
อืม
แต่ว่าคลิปเนี้ยก็คือเป็นคลิปแรกหลังจากที่เราหายไปเนาะ
อืม
ก็ตอนนี้เราก็กลับมาแล้วนะคะทุกคน แล้วก็จริงๆกำลังจะมีอย่างที่สี่ซึ่ง
คืออะไรอะ
ซึ่งเรากำลังเตรียมกันอยู่
อะไรอะครับ
เธอคะคือคือเธอถามอะคือเธอไม่รู้จริงๆใช่ปะ เมื่อวานไงที่เราไปกันมา
ไม่ใช่
ธุรกิจใหม่ที่จะงอกขึ้นมาอีกอันนึงอะ
อ๋ออ๋อโอเคใช่ใช่ใช่
ใช่อย่างที่ตี้บอกว่าเกี่ยวกับของกิน จะขายใน TikTok กับ Shopee เนี่ยแหละ แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะต้องใช้เวลานิดนึง
อืม
เพราะว่าเราเราเพิ่งมีการเหมือน rebrand skincare มาเนาะ ก็คือเราเปลี่ยน packaging ด้วยนะคะ แล้วก็เหมือนเราต้องขอเวลาในการทำอีกแบรนด์นึง
อืม
ขึ้นมานะคะ แต่ว่ารอติดตามได้ค่ะ หรือไม่
ในอนาคตจะมีอะไรเพิ่มก็ให้เป็นให้ให้มันเป็นเรื่องของอนาคต
แน่นอน ยังจะเพิ่มอีกเหรอ
ครับ
แล้วเธอทำไหม
ทำ
ทำอะไร
นอนนอน
จบเลยค่ะ เรียบร้อย มันนอนค่ะ อุ้ยปลา
เขาจะกิน
โอ้ย ไม่ให้กิน มาเรามาลองชิมกันนะคะว่าปลาร้าที่นี่เป็นยังไง พูดดีๆนะ เจ้าของร้านอยู่ตรงนี้ อ่าคำแรกเข้าไปปุ๊บ เออ เป็นไง
อร่อย
เธอช่วยทำให้มันดูว้าวกว่านี้หน่อยได้ปะอ่ะขายกินปลาร้าเขาเนี่ยจะรู้ว่าเด็ดจริงไหม
อืม เป็นไงพูดดีๆนะ
อืม เด็ดค่ะ อร่อยอ่ะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดเพราะว่าเราสั่งพริกสองเม็ด
ไม่เผ็ดนะ อืม
อร่อยอ่ะ มีความเปรี้ยวเค็มกำลังดี แบบนัว
อืม
ส้มตำค่ะ
ก็ตักใส่ถ้วยให้เขาดีกว่าเขาตักไม่ถูก
มันคือความรู้สึกที่แบบปริ่ม
ตักกินไม่ได้
มันอร่อยอ่ะ เข้าใจปะ อือหือ ปลา
ไปกินบ้างดี
ปกติลี่อ่ะจะกินปลาร้าไม่ได้นะคะทุกคน
อืม
นางไม่ชอบกินปลาร้าเพราะว่านางจะเหม็นอะไรเงี้ย แต่ถ้าสมมุติว่านางกินได้แปลว่าปลาร้าไม่เหม็นนะคะ แล้วก็
อืม
ที่รู้สึกว่ามันจะมีความอย่างที่บอกแหละเปรี้ยวๆเค็มๆอร่อย เฮ้ยเธอเธอไม่รีวิวอะไรเลยอ่ะ
เอ้ยใจเย็นๆยังต้องชิมก่อน
โอ้โห กินอย่างเดียวเลยงงอ่ะ
อืม น้ำกับหมูย่างอร่อยมาก
ไหนเขาขอลอง
เนื้อของหมูย่างไม่แข็งนะครับ อืม
เออว่ะ
อืมไป
นิ่มอ่ะ
อืมไม่ถ่ายแล้วกินแล้ว
ไม่ถ่ายแล้วฮะ เนาะ มาถึงคำถามต่อมานะคะ ก็คือก่อนมาแข่ง rov นะคะทำอาชีพอะไรมาก่อน ค่ะสำหรับตี้นะคะ ก่อนแข่ง rov นะคะเอาไม่ใช่
<laughs> อันนี้ไม่ใช่เธออันนี้อันนี้น่าหมายถึงเขานะก็เป็นพนักงานเฝ้าร้านอินเทอร์เน็ตครับ
ต่อ อืม
เมื่อก่อนก็ก็จะมีร้านอินเทอร์เน็ตเป็นช่วงบูมเลยเนาะ
อืม
อืมครับก่อนมา
อุ้ยเป็นเจ้าของร้านเลยเหรอ อ๋อพนักงาน
เขาเรียกว่าอะไรทำงานเลี้ยงตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆครับได้มาเล่น rov นี่แหละเปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตเหมือนกันใช่อันนี้ไม่เคยพูดที่ไหนเลย
เปลี่ยนชีวิต เพราะไม่มีใครถาม
ไม่ไม่เคยมีใครถามไม่เคยมีใครสนใจ
เขา ไม่เคยมีใครถาม ถ้าเธอไม่ได้มาเป็นนักแข่งเกมอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเขาไม่ได้มาทำพิธีกรอะไรเงี้ย เธอว่าเราจะ
เราคงไม่ได้เจอกัน
เธอว่าเราจะเจอกันปะ
ไม่มีทาง
ว่าไม่มาแข่งอ่ะ
ตอนนั้นเขาเรียกว่าอะไรโปรลีกก็อย่างที่รู้กันสมัยแรกๆก็เขาเรียกว่าอะไร
บูม
เงินเดือนขั้นต่ำมันห้าหมื่น
อืม
อืมตอนนั้นนะก็เลยแบบไต่เต้ามาพยายามไต่เต้ามา
แต่ตอนนี้ก็คือออกมาแล้วนะคะทุกคน
อืมใช่
ก็ไม่ได้เป็นนักแข่งต่อแล้ว จะกลับไปไหมไม่รู้ ไปรอตอบ Q แอนด์ เอ อันต่อไป <laughs> อ่ะกิน
อืม จะกินก็แบ่ง
ทำไมดิทำไมดิ
จะกินก็แบ่งไปไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่เห็นมีใครหยิบสักที
นี่คือการหาหมูนะคะทุกคนซึ่งก็คือไม่ได้เผื่อ
อืม
ไม่ได้เผื่อแฟนไม่ได้เผื่อตากล้อง ไม่ได้เผื่อใคร
อ่ะ
อันนี้คือจานที่สอง
อันนี้จ่ายเข้าไป
งงมาก
อ่ะ
อืม มื้อนี้ของเราคือสามร้อยเจ็ดสิบนะคะ เราตั้งงบไว้ว่าการมาเยาวราชก็คือพันหนึ่งค่ะ
ไม่ใช่ห้าร้อยเหรอ
จะมาห้าร้อยอะไรเธอสามร้อยเจ็ดสิบเหลือเท่าไหร่ร้อยสามสิบกินอะไร เพิ่มงบได้ไหมเนี่ย
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เป็น challenge ไง
เอาแล้วจะกินอะไรอ่ะ
เดี๋ยวไปหาของกินเดี๋ยวไปเดินเอาไป
ไป เพิ่มพูนนะคะทุกคนเลิศมากอร่อย
โอ้ยหลุดอีกแล้ว
ถ้าไม่พอใจอ่ะก็ไม่ต้องทำถ้าอยากทำก็ไม่ต้องบ่น
คนหน่อยไม่ได้ไง
เออ ทำนะแต่บ่น คนเยอะมาก เราเดินกันมาประมาณ สองถึงสาม รอบแล้วนะคะ คนเยอะมาก เราอยากกินขนมปังเนี้ยเนี่ยเนี่ยเนี่ยขนมปังเจ้าเยาวราชอ่ะ
ต่อคิวเลย ต่อคิวเลย
โอเค ต่อคิวตรงไหนอ่ะ
ตรงนี้แหละ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เอาปะ
ไม่เอา
แล้วไงต่ออ่ะ โอเคค่ะ เขาบอกให้รอ โอเค อันนี้เป็นร้านที่พี่อยากลองมานานมากแล้วนะคะ ก็คือต้องมาลองว่าเป็นยังไงไม่เคย
เธอเคยกินยัง
แต่เป็นร้านที่แบบเหมือนขายดีของเยาวราชนะคะทุกคน ค่ะ ได้งบเพิ่มแล้ว แฟนให้
เกินงบ
ไม่อะไม่เกิน
ไม่เกินอะไรเกินห้าร้อยแล้ว
ร้านสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะไม่ไหวกันแล้ว ชอบมากทำคลิปตะลุยกินเยาวราช
เออ
สามร้าน
ครับ
กลับ กลับจริง เอาแค่นี้แหละ เอาหอยแครงลวกร้อยเดียวพอ
อืมนัวกินหอยอื่นเปล่า
พี่นุ้ยกินอะไรคะ
ไม่เป็นไร
หอยแมงภู่หอยไอ้เนี่ย หอยนางรมเอาปะ
ไม่เป็นไร
ทำไมอ่ะ
กินหอยเดียว
พ่อนะคะ เอาหอยอะไรนะ หอยแครงลวกร้อยหนึ่งค่ะ เล็กค่ะ พอแล้วเอาแค่นี้แหละ
เอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน
เอาแค่นี้ค่ะ โอเคค่ะ เราจะมาตอบ Q แอนด์ เอ กันต่อนะคะทุกคน อันนี้เป็นคำถามที่คนถามเข้ามาเยอะสุดเลยเนาะ ว่าหยุดแข่งเพราะอะไรครับ แล้วจะกลับมาแข่งอีกไหมครับ
อยู่แข่งเพราะมันมีหลายเหตุผลนะแต่เหตุผลหลักๆก็คือเงื่อนไขที่คุยกับสโมสรน่ะมันไม่ลงตัวนะครับ
อ่า อืม
ไม่ลงตัวทั้งสองฝ่ายก็เลยไม่ได้ต่อสัญญาแล้วก็คิดว่าจะกลับมาแข่งไหมคิดว่าไม่แล้วล่ะครับ
เอาจริงเลยนะ เหตุผลที่จะไม่กลับไปแข่งอะเป็นเพราะอะไร
เป็นเพราะอะไร
อืม
ต้องบอกตรงๆก่อนว่า รายได้ที่รายได้จากการแข่งขันน่ะ ยังเยอะยังเยอะอยู่เลยเยอะ
อืม ยังเยอะ ลี่อ่ะเป็นคนที่เรทเงิน หมายถึงค่าตัวค่อนข้างสูงนะทุกคนสูงเลยแหละ แต่เหตุผลที่ทำให้ตัดสินใจออกมาเลยก็คือหนึ่งเงื่อนไขมันคุยแล้วมันไม่ลงตัวจริงๆทั้งทั้งสโมสรและเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
แล้วก็สองก็คือเราเคยคุยกันเรื่องเพดานเงิน
ใช่ คือการเป็นนักแข่งอ่ะมันมีเพดานอยู่เนาะ
อืม
ต่อให้เราจะได้แชมป์ทุกแชมป์เลยอ่ะแต่เพดานเงินแข่งกับเพดานเงินเดือนอ่ะ
อืม
มันมันไม่สูงไปกว่านี้แล้วมันจะมี เพดานของมันสูงสุด
เขาก็รู้สึกว่าเธออะ
ใช่
ไปไปใน rate ที่สูงที่สุดแล้วนะของของของวงการนี้อะไรอย่างเงี้ยเราเองก็เหมือนพอมาทำตรงนี้ด้วยอะ
ใช่ อืม
เรารู้สึกว่าเรา enjoy กับตรงนี้แล้วก็เหมือนเธอคิดว่ามันจะสามารถหาเงินจากตรงนี้ได้ระยะยาวด้วยปะ
ใช่ ใช่ มันสามารถต่อยอดไปในระยะยาวแล้วก็ถึงแม้ว่าตอนนี้รายได้จะไม่เท่าการแข่งอะ
อืม
แต่ว่ามันสามารถเติบโตได้แล้วก็จะมีรายได้มากขึ้นในอนาคต
ถามว่าจริงๆรายได้เราไม่เท่าแข่งไหมตี้มองว่า จริงๆมันเฉลี่ยเฉลี่ยเลยนะเธอเพราะว่ามันใกล้ๆกันมากเลยอะ
ใช่ มันน้อยกว่านิดนึง
เออมันน้อยกว่านิดเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแนวโน้มที่มันจะได้เยอะกว่าการแข่งตอนนี้มันมีสูงมาก
เออ ใช่อายุงานของแข่งอะมันค่อนข้างสั้นนะ
ๆอืม
แบบแข่งแข่งไปแป๊บแป๊บก็เดี๋ยวก็อายุสามสิบแล้วเออก็เลยรู้สึกว่า
อืม
ต้องต้องออกมาทำอะไรสักอย่างแล้วเพราะว่า แข่งต่อไปอ่ะมันมันไม่ใช่ความมั่นคงที่แท้จริงนะสำหรับเราเออสุดท้ายเราก็ต้องออกมาอยู่ดีไม่ไม่ไม่ช้าก็เร็วอีกเรื่องหนึ่งเลยนะแบบ
อ่าใช่ อืม คำคำตอบนี้เราจะตอบยาวนิดนึงจะได้แบบเคลียร์เพราะคนถามเยอะ
อีกเรื่องหนึ่งคือผมรู้สึกว่าการแข่งอ่ะมันค่อนข้าง เป็นการเผาเวลาชีวิตตัวเอง
อืมยังไง
ก็คือแข่งแข่งอยู่แป๊บแป๊บก็หมดหนึ่งปีแล้วแป๊บเดียวก็จบรายการแล้วอะไรเงี้ยผมก็เลยรู้สึกว่าแบบเออเราใช้เวลา
อืม อืม
แลกเวลาชีวิตกับตรงเนี้ยมันคุ้มค่าไหมก็แข่งมาค่อนข้างนานแล้วแหละ
เอาอย่างนี้เราไม่ได้บอกว่าเฮ้ย การแข่ง อาร์ วี ไม่ดีนะมันดีมากเลยนะเพราะว่าจริงๆแล้วมันก็เปลี่ยนชีวิต
อืม
ของลี่ด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
ซึ่งถ้าเกิดทุกคนได้ดูคลิปเนี้ยทุกคนก็น่าจะได้เห็นคลิปใน TikTok ที่เราอะปิดบ้านไปแล้วเรียบร้อย
อืม
ซึ่งการแข่งรวมถึงงานที่เราหามามันก็ทำให้แบบผู้ชายคนนึงได้บ้านหนึ่งหลัง โดยที่เขาไม่ต้องมีหนี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าถามว่าเอ่อการเผาเวลาในที่นี้หมายถึงว่า มันใช้เวลาเยอะมากจริงทุกคนหมายถึงแบบวันหนึ่งซ้อมกี่ชั่วโมงแปด
อาจจะเกินด้วยซ้ำถ้าเกิดคุณรวมรวมเล่นแรงด้วย
เออ ก็คิดว่าไม่ไม่กลับไป ในคำตอบนะตอนนี้นะถ้าถามนะตอนนี้ก็จะตอบแบบนี้
ใช่ไม่ เอออนาคตก็ไม่ครับ
แคปไว้นะคะพอพูดไปแล้วค่ะก็ฝากทุกคนนะคะแบบ
แค่
support พวกเราด้วยแล้วก็เรารู้ว่าเหมือนมีแฟนๆที่แบบรู้สึกเสียใจเนาะที่แบบลี่ไม่แข่งแต่ว่าลี่ไม่ได้หายไปไหนนะทุกคนก็ลี่ก็ยังอยู่
ใช่
อืมยังมา stream เอาจริงๆเหมือนรู้สึกเหมือน stream บ่อยอะแล้วก็ได้ใกล้ชิดแฟนๆมากกว่าตอนเป็นนักแข่งด้วยซ้ำคำถามต่อมานะคะก็คือพี่ตี้กับพี่ลี่อยากมี
อืม
baby ตอนอายุประมาณไหนคะกี่คน ไม่มี plan เลยทุกคน
อยากมีครับ
ตี้ไม่อยากมีเลยนะคะ
อยากมี
เหมือนตัวตี้ยังไม่ได้โฟกัสเรื่องการสร้างครอบครัวเลย
อยากมี
ตี้ไม่ได้อยากมีเลย คืออย่างลี่อย่างเงี้ยเขาจะมีความรู้สึกว่าเออเขาเขาอยากมีแต่ไม่ได้หมายความว่าจะมีตอนนี้ใช่ไหม
เออไม่ได้หมายถึงอยากมีแต่ถ้าในอนาคตที่อนาคตที่แบบรู้สึกว่าเราพร้อมมากกว่านี้
เออ อืมแต่แต่ตี้อะพูดอย่างนี้กับลี่ทุกวันเลยนะมันอาจจะฟังดูแบบเฮ้ยโหดร้ายไหมแต่จริงๆอะมันเป็น fact ที่ลี่รู้อยู่แล้วคือคนเรามันความรู้สึกมันเปลี่ยนทุกวันอะ
อืม
อืมตี้ก็บอกลี่เสมอว่าแบบโอเคเราต้องโฟกัสเรื่องหน้าที่การงานนะโฟกัสแบรนด์โฟกัสช่องเราโฟกัสการทำธุรกิจเราในอนาคตนะแต่ว่าเรื่องของความรู้สึกอะให้มันแบบเอาให้ทำทุกวันนี้ให้มันดีอะแบบเออทุกวันนี้เรามีความสุขหรือยังอะไรเงี้ยแล้วตี้คิดว่าวันหนึ่งที่เหมือนแบบไปถึงจุดที่เราพร้อมทั้งในเรื่องวุฒิภาวะความรู้สึกหน้าที่การงานอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวถึงวันนั้นเราก็จะรู้เองแหละว่าแบบ
ใช่
เราอยากมีไหม
ใช่
แล้ว
อยากมี
หวังว่าจะคบกันนานๆนะคะทุกคน
ครับ
อันนี้คือร้านเฮงซีฟู้ดนะคะ ลี่เนี่ยไม่ชอบกินหอยแครงนะทุกคน เคยลองยัง
เคยแล้ว
แล้วเป็นไง
ไม่ชอบ
พอรู้สึกว่าไม่ชอบกินหอย
ใช่
อ่ะตากล้องนี่ อ่ะ อ้ำเธอรีวิวการมาเยาวราชครั้งแรกหน่อย
มีสามคำร้อนเหนื่อยคนเยอะ
สำหรับตี้นะคะ สามพยางค์ก็คือขอนอนก่อน มันร้อนมากจริงทุกคน แล้วก็คนเยอะด้วยอะไรเงี้ย แต่เราก็ดีใจนะที่เหมือนแบบพ่อค้าแม่ค้าแบบ
อืม
เขาเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอะมีนักท่องเที่ยวมาเยอะอะ
ใช่
เออเราก็รู้สึกว่าเออก็ดีนะแบบพ่อค้าแม่ค้าก็น่าจะ happy อะไรอย่างเงี้ย เรากลับกันแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเราไปตอบคำถามที่บ้านต่อเนาะเธอเนาะ เหลืออีกนิดนึง
เขามีข่าวร้ายจะบอก
คือ
ทำบัตรหาย
บัตรอะไร
บัตรจอดรถ
แอบเล่นมุกกับคอนเทนต์นะด
อืมไม่เล่นมุกพูดจริงแต่เขาจำเวลาเข้าได้นะแต่ไม่รู้เขาจะเชื่อเปล่าเขาดูเวลาอยู่
ิ อ้าว
ก็ตอนนี้เราก็อยู่ที่บ้านแล้วนะครับที่เห็นเปลี่ยนชุดก็คือลืมปิดคลิปครับ
ก็คือเราจะสารภาพนะคะ ทุกคนว่าก็คือเราลืมสิ้นนะคะ เราอะทำ TikTok มานานเนาะเธอ แล้วเราก็ลืมว่าแบบการทำ
ใช่
YouTube อะเฮ้ยมันต้องมีปิดคลิป แล้วเราก็คือลืมสิ้น
ลืม
แล้วกลับบ้านมาก็คืออาบน้ำอะไรกันหมดแล้ว นั่งดูซีรีส์กันสักพักเราลืมอะไรปะวะ อ๋อ ลืมปิดคลิป
<laughs>
แล้วก็ไม่ได้ตอบ Q and A ให้ครบด้วย ดังนั้นเราก็จะมาตอบคำถามสุดท้ายนะคะ
อ่า คำถามคืออะไรครับ
คำถามสุดท้ายก็คือ เราเคยอยากต่อยกันจริงๆบ้างไหมคะ
<laughs> เขานึกว่าเขาถามอะไรใครถามเนี่ย
ก็เนี่ยคำถามที่เธอเลือกไง
เขาอยากเห็นเขาอยากเห็นชื่อคนถามอ่ะ
สรุปพี่เคยอยากต่อยกันจริงๆบ้างไหม
ก็มีบ้างครับ
ก็มีบ้างเหมือนกันค่ะแต่ถ้ามันต่อยเมื่อไหร่ก็นั่นแหละ
<laughs> ล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่น
คือตี้เคยคุยกับลี่นะว่า ถ้าลี่ทำสองสิ่งเนี้ย คือตี้จะไม่อยู่ก็คือนอกใจนะคะ กับทำร้ายร่างกายยังไงก็คือไม่ทนแน่นอน
อืม
จำไว้ อ่ะ ปิดคลิป ปิดได้แล้ว
เรากลับมาทำ YouTube คลิปแรกก็จะประมาณนี้ครับอาจจะมีตะกุกตะกักบ้างอาจจะยังไม่ชินก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยนะครับก็
อืม
ใครที่เข้ามาดูก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามให้พวกเราด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ก็อย่าลืมกด subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ก็หลังจากนี้เราตั้งใจไว้ก็คือเราจะมาอัพคลิป YouTube ให้ทุกคนได้ดูกันนะคะ
อืม
เพราะว่าหลายๆคนก็อยากดูเราแบบนานๆนะคะ ก็โอเคมาดูใน YouTube กันนะคะ
แล้วก็ใครอยากให้เราทำคอนเทนต์อะไรก็พิมพ์
อืม
ไว้ใต้คลิปได้ครับ
โอเค วันนี้เราไปแล้ว ฝันดีค่ะทุกคน
สวัสดีครับ
ขออนุญาตไปสลบ บาย
บ๊ายบาย